เอาคานแล้วครับ เอาคานแล้วครับ
ไม่สูง
เอาตาย ตายคักๆเอา
สูงไม่อยากมอง
ไม่มีอะไรวะ
สูงเลย
บันไดมันสูงไม่ชอบบันไดสูง
อุ๊ยคานคานคาน
โอ้
อู้เย็นมาก
มันมีอะไรเลย
เย็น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 
ไม่ใช่เรือมันจะล่องผ่านตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันโยก
ไม่โยกลม
เฮ้ย
ไม่โยก
เฮ้ยโยกจริงๆไม่โยกแล้ว
เฮ้ยพี่เอฟอย่าไปโยก
ก็ไอหารมันโยกอ่ะ
มันโยก ก็มันโยก
ก็มันเป็นดินอันนั้นไง
ก็อยู่เฉยๆมันก็ไม่
อย่าโยกพี่เอฟไม่ใช่อะไร
ใส่เสีย
เฮ้ยมันโยกจริง ลมแรง
ไม่ใช่แกโยก
มาโยกแล้วก็อย่าไปโยกสิ
ก็ลองดูอ่ะ
อ๋ออย่าไปโยกเฉพาะก็ให้กันจำกัดแค่สิบคน
สิบคนเออนะโยกไหม
ไม่เขาจำกัดเพราะว่าโควิด
ไปเถอะ
ใครหน้ามาเอากลับได้.